มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ตารางการโอนเงินจ่ายสินไหมอุทกภัยเข้านาปี ได้รับไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท โอน แปด ธันวาคมนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงสายๆนะครับของวันพฤหัสที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็ยังมีข้อมูลข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า เมื่อวานนี้ครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ หลังจากรัฐบาลได้ออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล มีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านใดถูกหวยรวยเบอร์กันบ่น้อครับผู้ใดร่ำรวยนะครับก็อย่าลืมนะครับเหลียวแย่งทิดเกียรติแน่นะครับเพราะว่าทิดเกียรติโดนกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับพอมีข้อมูลจากสำนักงานธกสนะครับ ซึ่งทางธกสเพิ่นเตรียมโอนจ่ายสินไหมประกันภัยเข้านาปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเงินชดเชยความเสียหายจากอุทกภัยนะครับ ตามที่เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ในช่วงเดือนกันยายนหกสี่ที่ผ่านมา บัดนี้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้ส่งข้อมูลความเสียหายให้บริษัทผู้รับประกันภัยแล้ว และธกส จะทำการโอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่แปดธันวาคมหกสี่ที่จะถึงนี้ ขณะที่เกษตรกรนะครับจังหวัดอื่นๆนะครับที่พบกับภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้รับการโอนเงินจากทางธกสเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่คลิปนี้นะครับผมนำข้อมูลตารางเป็นบางส่วนนะครับของธกสจังหวัดนครราชสีมานะครับที่เพิ่นได้แจ้งตารางการโอนเงินให้กับสาขาต่างๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับมาบอกพี่บอกน้องนะครับว่าตอนนี้ธกส จะเริ่มทยอยโอนเงินแล้วนะครับวันที่แปดธันวาคม ทั้งนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรจะได้รับสินไหมทดแทนในอัตราพื้นที่เสียหายไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท และกรณีที่พี่น้องครับซื้อประกันภัยเพิ่มเติมนะครับจะได้เพิ่มเติมอีกไร่ละสองร้อยสี่สิบบาท สำหรับตารางการจ่ายเงินนะครับจ่ายค่าสินไหมอุทกภัยนะครับอุทกภัยเข้านาปีของพี่น้องทางจังหวัดนครราชสีมาสาขาต่างๆ ก็มีดังนี้ครับพี่น้องครับ สาขาขามทะเลสอครับเจ็ดสิบสี่ราย สาขาขามสแกแสงสิบหกราย สาขาเขาใหญ่สองรายสาขาคงห หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ราย สาขาคอนบุรี สิบห้า ราย สาขาจอหอ แปดสิบสอง ราย สาขาจักราช ยี่สิบหก ราย สาขาเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย สาขาเฉลียง สิบสอง ราย สาขาชุมพวง แปด ราย สาขาโชคชัย หนึ่ง ราย สาขาดอนหวาย สองพันสองร้อยแปดสิบ ราย สาขาด่านขุนทด สาม ราย สาขาเทพารักษ์ สองร้อยสี่สิบ ราย สาขานครราชสีมา สิบสี่ ราย สาขาโนนไทย ยี่สิบเอ็ด ราย สาขาโนนไทย สามสิบห้า ราย สาขาโนนสูง สามพันห้าสิบเอ็ด ราย สาขาบัวใหญ่ สี่ ราย สาขาบ้านเหลี่ยม หนึ่งร้อยสิบแปด ราย สาขาปะทาย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย สาขาปักธงชัย สาม ราย สาขาปากช่อง หนึ่ง ราย สาขาพระทองคำ หนึ่งร้อยแปด ราย สาขาพิมาย แปดสิบหก ราย สาขาลำทะเมนชัย หก ราย สาขาวังน้ำเขียว เจ็ด ราย สาขาสามแยกปัก สิบสอง ราย สาขา สีคิ้วนะครับ แปดสิบสาม ราย สาขาสูงเนิน ยี่สิบห้า ราย สาขาเสริงสาง สอง ราย สาขาหนองบัวตะเกียด หนึ่ง ราย สาขาหนองบุญมาก สิบเจ็ด ราย สาขาห้วยแถลงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย และสาขาห้วยบงครับ สาม ราย รวมแล้วครับพี่น้องทางจังหวัดนครราชสีมาครับ ได้รับเงินชดเชยจ่ายค่าสินไหมนะครับ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะครับ จะได้รับค่าเสียหายนะครับรายละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ซื้อประกันภัยเพิ่มเติมนะครับ ก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกรายละสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ตารางการโอนเงินนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ยังมีพ่อพี่น้องอีกหลายจังหวัดนะครับ ที่ได้รับผลกระทบและได้รับการโอนเงินเช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับจะได้รับการโอนเงินการเยียวยาจากทางรัฐบาลกัน สำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องรายละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติแล้วนะครับ ตอนนี้รอเพียงข้อมูลจากสำนักงานธกสนะครับเพิ่นกำลังเรียบเรียงข้อมูลนะครับของพ่อพี่น้องบัญชีของพ่อพี่น้องนะครับเพื่อเตรียมโอนเงินให้กับเกษตรกรนะครับรายละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนหนึ่งบ่เกินยี่สิบไร่รับสูงสุด สองหมื่น บาท ดังนั้นพ่อพี่น้องนะครับอย่าลืมมาติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของกระผมนะครับว่าธกสสิเริ่มโอนเมื่อใด สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมื่อคลิปนี้แล้วครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้นะครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ